สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศสซึ่งตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 พระท่านนายเอ็มมานูเอล มาครงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสกรุงปารีสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศสข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฝรั่งเศสมีความผาสุกร่มเย็นและมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ประวัติศาสตร์แห่งยุคปัจจุบันได้จารึกถึงมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยิ่งระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐฝรั่งเศสเป็นมิตรไมตรีที่อย่างรากลึกมั่นคงท่ามกลางความท้าทายแวดล้อมต่างๆบนพื้นฐานของศรัทธาต่อกันการให้เกียรติยกย่องความไว้เนื้อเชื่อใจและความเชื่อมั่นต่อกัน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสาธารณรัฐฝรั่งเศสได้แสดงถึงความตั้งใจมั่นที่จะขับเคลื่อนให้เกิดความเป็นหุ้นส่วนที่เข้มแข็งกับประเทศไทยทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรป การเยือนประเทศไทยครั้งสำคัญของท่านเมื่อปี 2565 ซึ่งท่านได้มาเฝ้าด้วยนั้นเป็นการเยือนที่ได้รับความชื่นชมอย่างกว้างขวางว่าประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นในการสร้างความใกล้ชิดให้เกิดขึ้นระหว่างฝรั่งเศสและสังคมไทยในระดับประชาชนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนขอให้ท่านมั่นใจได้ว่าประเทศไทยจะมุ่งมั่นร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสาธารณรัฐฝรั่งเศสเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันในการสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ขอเสนอตอนเอกอัครศาสนูปถัมภกยอยกพระศาสนา
การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ความรัก ความสามัคคี เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างต้องการ ศาสนาคือส่วนสำคัญที่ช่วยให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และเสรีภาพในการนับถือศาสนาของประเทศไทย สะท้อนให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงเกื้อกูลทำนุบำรุงทุกศาสนาภายใต้พระบรมโพธิสมภารอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม เมื่อครั้งที่ยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ส่งเข้าพระราชพิธีแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะ เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2509 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อมาได้เสด็จออกผนวดเพื่อทรงศึกษาตลอดจนปฏิบัติตามพระธรรมวินัย เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2521 โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาดวาสโน เป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ สมเด็จพระธีรญาณมุนี ทีปุณณโก ถวายอนุศาสตร์ ได้รับถวายพระสมณนามว่าวชิราลังกรโน และประทับณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นศาสนูปถัมภก และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจทำนุบำรุงและทรงสนับสนุนกิจการศาสนาของทุกศาสนาในประเทศไทยอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ด้านพระพุทธศาสนาทรงเป็นแบบอย่างของพุทธศาสนิกชนที่พึงกระทำ ทั้งทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ อาทิ พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อาทิวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และการถวายผ้าพระกฐินตามวัดต่างๆ ในส่วนของศาสนาอิสลาม ซึ่งมีพสกนิกรไทยนับถือมากเป็นอันดับสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นถึงความสำคัญ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปในโอกาสพิธีสำคัญอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปี อาทิ งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ พระราชทานถ้วยรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ ที่มัสยิดกลางปัตตานี และพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งจุฬาราชมนตรีคนที่ 19 และสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถที่ให้มีการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทย เพื่อให้ผู้ปฏิบัติมีความรู้ความเข้าใจหลักคำสอนของศาสนาอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นชาวมุสลิมเองหรือบุคคลอื่นๆ ศาสนาคริสต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนกิจการต่างๆ และเสด็จพระราชดำเนินไปในงานพิธีสำคัญตามวาระอยู่เสมอ และเมื่อปี 2562 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขคริสตจักร เสด็จเยือนประเทศไทยครั้งแรกในรอบ 35 ปี และได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง 350 ปี แห่งการสถาปนามิสซังสยาม และฉลอง 50 ปี แห่งสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างไทยและนครรัฐวาติกัน นับเป็นวาระพิเศษในประวัติศาสตร์ ที่ประมุขคริสตจักรโรมันคาทอลิกเยือนประเทศไทย ขณะเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้การอุปถัมภ์ค้ำชูศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้คณะพราหมณ์เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ตลอดจนเป็นผู้นำสำคัญในการประกอบพระราชพิธีสำคัญตามโบราณราชประเพณี เช่นพระราชพิธีฉัตรมงคล พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีหล่อพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ พระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรในการสถาปนาพระอิสริยยศและพระราชทานสมณศักดิ์เป็นต้น
ข้าพระพุทธเจ้าและคณะ
รวมทั้งพระราชทานพระอุปถัมภ์ศาสนาซิก
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
เช่นการพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในงานต่างๆ
ขออาราธนาต่อพระผู้เป็นเจ้า
เช่นเดียวกับศาสนาอื่นๆ
วาเฮกุรุ
ทั้งยังทรงมุ่งหมายให้ศาสนิกชนชาวซิก
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ
ที่อาศัยอยู่ทั่วประเทศ
ทรงพระเกษมสำราญ
ภายใต้พระบรมโพธิสมภารอยู่อย่างเป็นสุข
พระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณเกิดไกลแผ่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใส่พระราชหฤทัยในงานพระศาสนา ควบคู่กับการดูแลสุขทุกข์อนาประชาราษฎร์ ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกร ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ไม่ว่าจะอยู่แห่งใดในแผ่นดินไทย ด้วยทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกย่อยกพระศาสนาอย่างแท้จริง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 กรกฎาคม 2567 เวลา 0:30 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 950 เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 กรกฎาคม 2567 มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ 19 ณ มหาวิทยาลัยออฮูสและจะทรงบรรยายพิเศษในหัวข้อพืชมีท่อลำเลียงในวังสระปทุมและพระตำหนักบ้านสวนปทุมนอกจากนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์แฮนส์คริสเตียนแอนเดอร์สันและทรงศึกษาดูงานที่ Experimentarium ศูนย์การเรียนรู้และฝึกทักษะสำหรับเด็ก
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ประจำปี 2566 และทรงเปิดการประชุมวิชาการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 1 เวลา 10:02 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นในพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ประจำปี 2566 เป็นรางวัลระดับนานาชาติซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อเทิดพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในโอกาสทรงเจริญพระชนษา 65 ปี วันที่ 4 กรกฎาคม 2565 ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะด้านการวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันควบคุมโรคมะเร็ง และดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็ง โดยพิจารณาให้รางวัลแก่ผู้มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ด้านการป้องกันควบคุม และหรือดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็ง เกิดผลดีต่อมนุษยชาติ โดยคณะกรรมการได้พิจารณาผลงานคุณสมบัติจากผู้ได้รับการเสนอชื่อจำนวน 15 คนจาก 8 ประเทศทั่วโลก และมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อาแบส อาลาวีจากสหรัฐอเมริกา เป็นผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ประจำปี 2566 ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อาแบส อาลาวี แพทย์ชาวอเมริกันเชื้อสายอิหร่าน เป็นผู้มีผลงานในการดูแลสุขภาพของมนุษย์ด้านมะเร็งเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก ได้คิดค้นสารเภสัชรังสีตัวแรกที่ใช้ในการถ่ายภาพ ความเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมี หรือเพทสแกน เพื่อสร้างภาพหาความผิดปกติของร่างกายมนุษย์ เช่นการตรวจหามะเร็ง การติดเชื้อ การอักเสบ และความผิดปกติของสมอง นำไปสู่การพัฒนารังสีที่ปลอดภัยและใช้กันอย่างแพร่หลาย จนได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาวิจัยภาควิชารังสีวิทยา และรองผู้อำนวยการสาขาวิชาผู้สูงอายุ คณะแพทยศาสตร์พีริแมน มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกา โดยยังคงทำงานวิจัยเกี่ยวกับเพชรอย่างต่อเนื่อง ด้วยหวังจะเห็นความก้าวหน้าของการใช้เวชศาสตร์นิวเคลียร์ในการเพิ่มประสิทธิภาพของการตรวจวินิจฉัย ในการนี้มีพระดำรัสเปิดการประชุมวิชาการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 1 หัวข้อ Thailand Against Cancer as One ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 กรกฎาคม 2567 เพื่อเผยแพร่แนวคิดและผลงานด้านมะเร็งของผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เปิดโอกาสให้มีการเปลี่ยนแปลง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อแสวงหากลยุทธ์และเทคโนโลยีเพื่อการป้องกันควบคุมรักษาดูแลผู้ป่วยมะเร็งที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนนโยบายของประเทศไทยด้านมะเร็งให้เป็นหนึ่งเดียว โอกาสนี้ทรงฟังปาฐกถาพิเศษ โดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อาแบส อาราวี เกี่ยวกับผลงานด้านมะเร็งในหัวข้อ Molecular and Nuclear Imaging in Cancer Care โดยภายในงานมีการบรรยายและการเสวนาของผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานนโยบาย สถาบันการศึกษาวิจัย และสถานบริการ ผู้เข้าประชุมประกอบด้วย ผู้บริหารนักวิชาการนักวิจัยและผู้ให้บริการสุขภาพ จากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจำนวน 300 คน โดยมุ่งหวังว่าผู้เข้าประชุมจะได้เรียนรู้วิทยาการด้านมะเร็ง สถานการณ์การดำเนินงานด้านมะเร็งในประเทศไทย และเกิดภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนด้านมะเร็ง ทั้งนี้เพื่อความเป็นเลิศต่อระบบการรักษาพยาบาล ผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทย ตามเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุข และเป้าหมายการพัฒนาสุขภาพอย่างยั่งยืน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทอดพระเนตรเทศกาลผลงานโครงการ To Be Number One ในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ประจำปี 2567 วันนี้เวลา 19:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังอาคาร Impact Forum ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีทอดพระเนตรเทศกาลผลงานโครงการ To Be Number One ในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ประจำปี 2567 มีผลงานเข้าประกวดในรูปแบบการนำเสนอผลงานและการแสดงเทศกาลรวม 1,051 แห่ง ในการนี้พระราชทานรางวัลผู้ปฏิบัติงานโครงการ To Be Number One ดีเด่นประกอบด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้บริหารบุคลากรและผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานสาธารณสุขสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการกรมราชทัณฑ์กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนรวมถึงสำนักงานคุมประพฤติรวม 68 รางวัลโครงการ To Be Number One ดำเนินงานตามแนวทางพระราชทานตั้งแต่ปี 2545 มีกลยุทธ์สำคัญคือการจัดประกวดผลงานโดยใช้เกณฑ์ตัวชี้วัดด้านการบริหารจัดการ 3 ประเภทได้แก่ประเภทจังหวัดอำเภอและเขตกรุงเทพมหานครและใช้เกณฑ์ตัวชี้วัดตามแนวทางการดำเนินงานชมรม To Be Number One 7 ประเภท โดยจัดการประกวดผลงานเพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาและขยายการดำเนินงานให้ครอบคลุมทุกพื้นที่และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมและองค์ความรู้แบ่งออกเป็น 3 ระดับประกอบด้วยระดับพื้นที่ระดับภาคและระดับประเทศโดยระดับประเทศกำหนดจัดการประกวดในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One สำหรับปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 กรกฎาคม 2567
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 45 เวลา 14:54 นาทีวันนี้ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมาลายอริสูรเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานมวก.ครั้งที่ 45 ประจำปี 2567 ซึ่งสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยปีนี้มีสโมสรสมาชิกของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 92 ทีม แบ่งการแข่งขันเป็น 4 ประเภทประกอบด้วย เซปักตะกร้อประชาชนชายทั่วไป ประเภททีมชุด ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ ทีมกองทัพบกตะกร้อลอดห่วงไทย ประชาชนชายทั่วไปไม่จำกัดฝีมือชนะเลิศได้แก่ ทีมสโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายอายุไม่เกิน 20 ปี ทีมชนะเลิศได้แก่ ทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐม และเซปักตะกร้อประชาชนหญิงทั่วไปประเภททีมชุด ทีมชนะเลิศได้แก่ ทีมสโมสรทหารอากาศกีฬาฮอนด้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญหิรัญบัฏพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมพัชรยานมุนี ที่ศาลาการประเรียนวัดเขาวันชัยนวรัตน์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมพัชรยานมุนีศรีวิปัสสนาธุราจารย์ไพศาลวิเทศศาสนกิจวิสิตศรีลาจารดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรีจังหวัดนครราชสีมามีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูปพระพรหมพัชรยานมุนีพระอาจารย์ชยสาโรเกิดที่ประเทศอังกฤษในปี 2521 ได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่ชาสุภัทโทพระโพธิญาณเถระที่วัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีต่อมาปี 2523 ได้บรรพชาเป็นสามเณรและได้อุปสมบทโดยมีหลวงปู่ชาเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อครบการฝึกตนเป็นพระนวกะ5 พรรษาแล้วได้ออกธุดงค์และปลีกวิเวก ในปี 2529 จึงได้เดินทางกลับจังหวัดอุบลราชธานีและจำพรรษาอยู่ที่วัดป่านานาชาติจนปี 2540 ถึง 2545 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัด หลังจากนั้นท่านได้ปลีกวิเวกพำนักอยู่ที่อาสมชนะมารอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานำพาญาติโยมปฏิบัติธรรมกรรมฐานรวมถึงมีบทบาทในการนำหลักการพัฒนาชีวิตวิถีพุทธเข้าสู่ระบบการศึกษาโดยเขียนหนังสือธรรมะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษและมีการนำไปแปลเป็นภาษาอื่นๆ
ผู้แทนพระองค์มอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2567 ที่หอประชุมบุญเกตอาคารหอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายบุญเชิดกันภัยรองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและมอบเทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2567 ซึ่งมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างดีเด่นองค์กรไตรสรณบูชาพระเสมาสยามแห่งประเทศไทยและสมาคมเหยี่ยวข่าวภูมิภาคประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนรำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนารวมทั้งเพื่อยกย่องบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนาและส่งเสริมให้เยาวชนสนใจศึกษาประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนาโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ถวายเทียนพรรษาโดยได้รับประทานพระอนุญาตเชิญอักษรพระนามอก ประดับบนต้นเทียนพรรษาพร้อมมอบรางวัลไตรสรณบูชาพระเสมาสยามแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาสังคมและประเทศชาติวันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาเรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหลังทรงตรัสรู้เป็นเหตุให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันจึงขอบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาและทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงกรุงเทพและร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขาเอาท์เลทกรุงเทพ ที่ศูนย์ผลิตผลมูลนิธิโครงการหลวงกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลก่อนเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงกรุงเทพและอาคารร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขาเอาท์เลทกรุงเทพพร้อมเปิดห้องจัดแสดงเทศกาลโครงการหลวงนิทัศน์ อาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงกรุงเทพเป็นอาคารแบบ2ชั้น ชั้นที่ 1 เป็นห้องจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวงแบบครบวงจรทั้งค้าปลีกและค้าส่งได้แก่ผักผลไม้และผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆและมีพื้นที่นั่งสำหรับรับประทานอาหารว่างชากาแฟและเครื่องดื่มรวมทั้งมีการจำหน่ายสินค้าจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาดอยตุงบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดและโครงการอื่นๆส่วนชั้นที่ 2 เป็นห้องจัดแสดงเทศกาลโครงการหลวงนิทัศน์นำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์โครงการหลวงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแบ่งเป็น 5 ส่วน ส่วนที่ 1 ทศมมหาราชาสืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริส่วนที่ 2 จะแสดงผลสำเร็จของการพัฒนาชุมชนบ้านเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากส่วนที่ 3 เป็นวิดิทัศน์สืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อประโยชน์สุขของชาวเราและชาวโลกส่วนที่ 4 จะแสดงโครงการหลวงโมเดลและส่วนที่ 5 เป็นภาพ 3 มิติแสดงเส้นทางเรียนรู้โครงการหลวงผ่านพื้นที่ดำเนินงานใน 7 จังหวัดภาคเหนือรวม 39 แห่งและศูนย์กลางการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมใหม่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่